ความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแขกปากีสถาน แอบเข้ามาในบ้าน ฝันเห็นแขกปากีสถานแอบเข้ามาดูในบ้าน ความฝันลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นความฝันเตือนภัย การฝันเห็นคนแปลกหน้า ฝันเห็นคนอินเดีย ฝันเห็นแขกปากีสถานเนี่ย มันหมายถึงช่วงเนี้ยให้ระวังความหมายของความฝันนะคะ ช่วงเนี้ยมีคนคิดร้ายคุณอยู่ คุณควรระมัดระวังคนแปลกหน้า คนที่เราไม่ไว้ใจ คนภายนอก ความหมายรวมๆคือ ระวังคนรอบมองรอบสังเกต มีคนคอยจับตาดูชีวิตคุณอยู่ อาจเป็นคนใกล้ตัวที่ไม่หวังดี หรืออยากรู้เรื่องส่วนตัว และเรื่องการเงินของคุณ มีเรื่องส่วนตัวถูกล้ำเส้น ช่วงนี้คุณควรจะระมัดระวังตัวเวลาจะออกไปไหนมาไหน ฝันว่ามีคนแอบดูเนี่ย ให้ระวังการลุกล้ำความไม่สบายใจ ช่วงนี้ไม่ควรเปิดเผยความลับง่ายๆ ไม่ควรเปิดเผยความลับ เรื่องเงิน งาน ครอบครัว อย่างบางคนเนี่ย มีเงินเก็บในธนาคารเนี่ย อ่ะ สิบล้าน ห้าล้าน หกล้านเนี่ย แล้วก็ไปเปิดเผยเรื่องเนี้ย ให้คนนอกรู้ แล้วคนนอกเนี่ย เขาก็ไปวางแผนไง ลักพาตัว แล้วก็บังคับ บังคับให้เอามือถืออะมาโอนเงินให้บัญชีม้า ทีเนี้ยก็เอาเงินอะโอนเข้าบัญชีม้าเสร็จ ก็ฆ่าทิ้ง ฆ่าปิดปาก การแอบดูเท่ากับการลุกล้ำความไม่สบายใจ ช่วงนี้อย่าเปิดเผยความลับง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องรายได้ แหล่ง แหล่งที่มาของรายได้ การเงินและครอบครัว จิตใต้สำนึกของคุณตอนนี้กำลังหวาดระแวง อาจเคยเจอเหตุการณ์ไม่ดี เช่น ถูกนินทา ถูกจ้องเล่นงาน เคยมีปัญหากับคนแปลกหน้า บางครั้งความฝันลักษณะเนี้ยมักจะเกิดขึ้นตอนที่คุณน่ะกำลังรู้สึกว่าชีวิตช่วงเนี้ยไม่ค่อยจะมีความปลอดภัยสักเท่าไหร่ ฝันแนวเนี้ยควรจะทำบุญเสริมดวงนะคะ ความฝันเนี้ยสะท้อนถึงความกลัวความไม่ไว้วางใจใครมีเคราะห์ ไม่ถึงกับร้ายแรงแต่ควรระมัดระวังการคบคน การให้ยืมเงินหรือการเซ็นสัญญาเอกสาร ช่วงนี้ควรระมัดระวังการคบคน การให้ยืมเงิน การเซ็นสัญญาเอกสาร ควรระวังคำพูด ไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวไปเล่าให้คนนอกฟัง ควรเก็บเอาไว้ เพราะมีคนจ้องเล่นงาน มีคนนินทาว่าร้าย ช่วงนี้มีคนจ้องเล่นงาน มีคนนินทาว่าร้ายคุณอยู่ ไม่ถึงกับร้ายแรง แต่ต้องระมัดระวังในการคบคน ช่วงนี้ท่านควรทำบุญ ทำสังฆทาน จุดธูปไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทาง ควรเก็บเอกสารสำคัญ และของมีค่าให้มิดชิด แหวนเพชรทอง เอกสารสำคัญ อย่าเล่าแผนชีวิตให้กับคนไม่สนิทฟัง เลขนำโชค หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามสามเจ็ด เจ็ดสาม ฝันเห็นคนแปลกหน้าแอบดูบ้านท่านตอนกลางวัน ความหมายเฉพาะ เรื่องจะถูกเปิดเผยแบบไม่ตั้งใจ ความลับของท่านจะมีคนพูดเปิดเผยแบบไม่ตั้งใจ จะมีคนภายนอกรู้เรื่องส่วนตัวของคุณ ทั้งที่คุณไม่ได้อยากให้รู้ อาจจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องเงิน ช่วงนี้มีคนจับตาดูท่านอย่างเปิดเผย มีคนเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของคุณอยู่ อาจเป็นคนในที่ทำงาน เพื่อนบ้าน หรือคนใกล้ตัว คุณควรจะทำตัวนิ่งๆ เงียบๆ หรือรอดูท่าทีไปก่อน หรือถ้าเป็นคนภายนอกก็ควรซ่อนตัว ลับๆ อยู่ในเซฟโซนของคุณ ช่วงนี้ท่านควรระมัดระวังคำพูด การตัดสินใจ สิ่งที่คุณพูดหรือทำในช่วงนี้ จะมีคนเอาไปวิจารณ์หรือขยายความ แนะนำให้คิดก่อนพูด อย่าแสดงจุดอ่อนให้ศัตรูเห็น เคราะห์หนักทำให้เบาได้ เคราะห์เบาแก้ไขได้ ไม่ถือว่าเป็นฝันร้าย แต่เป็นฝันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการจะเตือนภัยท่าน ช่วงนี้ระวังคนที่เข้ามาแบบหวังดีเกินจริง แนวทางเสริม ก่อนออกจากบ้านเนี่ยให้สวดมนต์ คาถาชนะมารลูบศีรษะตัวเองหนึ่งครั้ง แก้เคล็ดโดยการถวายแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ หลอดนีออน เทียน น้ำมันตะเกียง เลขนำโชค หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด จากการดูไพ่ทาโร่เนี่ย ตอนนี้มีคนที่อยู่ต่างประเทศ มีคนที่อยู่ต่างประเทศ เป็นคนที่คุณเลิกคบไปแล้วนะ มีคนคนหนึ่ง มีคนต่างชาติคนหนึ่งที่คุณเลิกคบไปแล้วเนี่ย เขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ แล้วก็มีคนที่อยู่ทางไกลอ่ะ อาจจะเป็นคนต่างชาติเนี่ยแหละ มีคนต่างชาติเนี่ยแหละ อาจจะกำลังพยายามจะหาทางติดต่อคุณอยู่ แต่ไม่กล้า มีคนต่างชาติอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ แต่เขาไม่ค่อยกล้า ช่วงนี้มีคนคิดไม่ดีกับทรัพย์สินเงินทองของคุณ ให้ระวังโจร ให้ระวังคนที่มีปัญหาทางด้านสายตา เช่น คนสายตาสั้น คนสายตาเอียง ช่วงนี้ควรเก็บสมบัติในที่มิดชิด เพราะมีคนไม่ดี โจร ขโมย ผู้ร้าย คิดร้ายต่อทรัพย์สินของคุณอยู่ค่ะ